พี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าตาเค้กเด้อ เค้กของกษัตริย์เค้กของพระราชา Cake of King ได้นี่ได้ เขาเจ้าจะกินของวันที่หก วันที่หกนี่เขาเจ้าจะพากันซื้อมากิน นี่ก็จะมีแบบนี้พร้อม คิดว่าจิใส่ให้ลูกชายว่าซั่นเบิ่งไหม แล้วข้างในมันจะมีแบบนี้เด้อ ข้างในมันจะมีตุ๊กตาแบบนี้ ถ้าหากว่าอันผู้ใดตักแล้วถือว่าโชคดีนะ ผู้ใดตักแล้วอัน ตักถืกได้ว่าซั่นซะถือว่าเป็นผู้โชคดีในปีนี้ นี่ อันนี้ปีกายนี้ย่า ย่าเพิ่นซื้อมากินแล้วเพิ่นก็ได้อันนี้เพิ่นก็ให้ลูกชายข้อยเนาะ แล้วอันนี้พ่อแม่พี่น้องถามว่าข้อยกินบ่ข้อยก็บ่ได้มักปานใดเพราะว่ามันเป็นอัน เป็นเค้กส้มหั้นนะข้อยก็บ่ได้มักแต่ว่าหน้าตามันน่ากินไดถามว่าแซ่บบ่ก็แซ่บ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้มักเนาะ ของโปรดผัวของโปรดลูกเด้อนี่นะมักขนาด How much this? ก้อนหนึ่งก็ประมาณห้ายูโรเด้อ ช่วงอันนี้เขาเจ้าก็จะพากันซื้อมากินวันที่หกของทุกปี Cake of King เค้กพระราชาพ่อแม่พี่น้อง เอาแว่แว่แว่ โอ้ยพอตัดขนมแล้วเอาตัดแล้ว โอ้ยยัง
Verde.
โอ้ยสีเขียวลูกยังบ่ฮอดวันที่หกก็ตัดก่อนแล้ว นั่นโอ้ตอน
Gorria.
ตอนใหญ่แท้เนาะโอ้ข้างในเป็นช็อกโกแลต อ๋อ
Yo también quiero.
Tú también quieres?
Yo quiero
เอาสีหยัง
eh,
เอาสีหยังเอามาได้ตุ๊กตาเนาะ
el rojo. Está, rojo.
อืมอืมอืมเอามาได้เอามาได้ตุ๊กตาลงเนอะฮู้ฮู
Está. Está.
้
Hemen dago gorria, hemen dago gorria, unaz.
Vale, uno.
Ez, hau izen da gorria, bale?
ไอ้จะเอาสี ใด
Hemendik hau ero hau.
Eh,
เออ
hor, hemen gorria.
เออเอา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 
Vale, venga. Hasi nahi doik, eh, hasi.
สี
Ez hemen gorria.
เดคา เล่
Ez, hau ezin da inolan.
อาสีเอาเว้
Ah, hortik gorria.
เออเอาเออเอาเออเอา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 โอ
Claro.
Ez gorria gorritik.
้
Hau dana zuretako.
มีส้มพร้อมมีมักส้มมีบักเกียงพร้อมเอา เป็นตาแซ่บแท้เนาะได้ตุ๊กตาเด้อ เสีย cuando come vidao con ese dame ese vidao con ese ให้มันได้ตุ๊กตานี่เด้อ มาลูกให้มันได้ตุ๊กตานี่ลูก
El otro lado.
ไป น้อยนั่นน่ะ ใช่ล่ะ ไป ให้พ่อตัดก่อนลูกพ่อตัดเธออายก่อน ของอายตัวใดมึงดูของอายตัวใด โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
Este. Entonces, que te veo.
เออเป็นตาแซ่บเอานั่งลงนั่งลงนี่ของอายได้แล้วของอายได้
Quiero leche.
แล้ว
Ontxe, ontxe, ontxe ingo leche, bale, unaz?
แม่อุ่นนมให้ลูก
Bale, bale.
นี่ ¿Qué es?
Yo quiero.
เด้เสีย
Yo quiero comer.
¿Qué es?
Vale, venga.
เออขนมอุนัทขนมลูกเป็นขนม
A ver, yo quiero.
เน่ช็อกโกแลตเตี๋ยวนะ A ver, está open ละอืมเดี๋ยวก่อนตาดาลูกก่อนตาดา
Caramel.
¿Qué es eso? เขาเจ้าจะมีขนมหรือว่ามีช็อกโกแลตให้ให้ตลอดในนั้นนะ A ver.
No, Santi, that is nothing there.
Nothing.
Ya va.
ฮะ
Has to pay, I don't know what is that.
¿Qué es? Yo quiero.
No, ese nothing อุนัท A ver, เออ A ver.
No se da unas. Hau ez da zebez.
A ver, yo ve. No, ve, ve, solo.
Hau
Ese no puede comer, no puede comer.
Eh?
Ese de me me llama yo seña.
Hori alubia unas.
Ese alubia. <laughs> ผู้ใดได้ถั่วแล้วผู้นั้นต้องได้จ่าย
A lo bien tonto.
<laughs> ผู้ใดได้ถั่วแล้วผู้นั้นต้องได้จ่าย โอ้ยมันมีหลายอันเนาะในนั้นนะ กะสิมารีวิวให้เบิ่งแต่ละอันแต่ละอัน ผู้ใดได้ถั่วผู้นั้นต้องจ่ายว่าซั่นโอ้ย